ไอเด็กพวกนี้ขยันจัง บ้านช่องไม่ยอมกลับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเหนือ เราขอโทษนะเราไม่ตั้งใจอ่ะ
เอ๊ะ
ขอโทษแล้วมันหายเจ็บปะล่ะ
อะไรนี่ฮาริสเธอไม่เห็นเหรอเธอนั่งทำกันบ้านอยู่เนี่ยทำตัวกำเมเลเกเรอยู่ได้ ไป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 ทำกันบ้านนู่น ไม่ได้เรื่อง ให้ทำเสร็จแล้วมาส่งเลยค่ะ ตั้งไว้ นั่งที่ได้ เร็วๆสิข้างหลังให้ได้ส่งบ้าง
ครูครับผมลืมเอามาครับ
ลืมหรือไม่ได้ทำ
ผมทำแล้วจริงนะครับ
ไม่ฉลาดยังโกหกเก่งนะเธออะ
ผมลืมไปที่บ้านจริงครับครู
แล้วเก็บไว้ให้แม่เธอเรียนแล้วไงที่บ้านอะฮะ ถ้าฮาริสสอบตกพวกเธอทุกคนต้องสอบตก